อันนี้บักม่วงตากแห้งนี่ ปาดเป็นเปียง คือเราสิกินนี่แหละ แล้วก็มาตาก โอ้ยลืมใส่เกลือเพิ่นว่าให้ใส่เกลือนำจักหน่อยว่าซั่น ลืมใส่เกลือเฮ็ดเบิ่งถาดหนึ่งก่อน บักม่วงนี่มันเนื้อแน่นดีอยู่บักม่วง จักเพิ่นบอกถูกหรือบ่บักม่วงเพชรบ้านลาดว่าซั่น ไปซื้อนำเพิ่นมาปลูกเพิ่นว่าบักม่วงเพชรบ้านลาดว่าซั่น นี่ล่ะเนื้อออกแดงๆ ออกส้มๆ หวานดีอยู่ คล้ายๆบักม่วงแก้วบักม่วงใหญ่บักม่วงแก้วบ้านเฮานี่ล่ะ ก็เลยลองเฮ็ดเพิ่นผู้ลางคนว่าอย่าเฮ็ดบางหลายผู้ลางคนว่าเฮ็ดบางๆ เออก็เลยเฮ็ดแบบบ่เฮ็ดแบบเป็นแผ่นใหญ่ก็มี เปียงน้อยก็มี ลองเบิ่งซุอัน อันใดดีก็สิเฮ็ดแบบนั้น นี่ลองเฮ็ดเบิ่งก่อนเฮ็ดถาดเดียวก่อน นี่คือมะม่วง ตากแห้งพะนะ เขาเจ้าเฮ็ดน่ะเขาเจ้าเอาบักม่วงอิหยังน้อ ม่วงแก้มแหม่มแก้มแดงแก้มแหม่มอิหยังไปซั้นล่ะ ถ้าเจ้าของบ่มีอันนี้ก็แดงคือกันล่ะ เพชรบ้านลาดว่าซั่น เอาลองเบิ่ง ซิมเบิ่งแล้วว่างั้น ก็ก็เป็นคือตากแห้งนั่นล่ะเนาะ สดก็จั่งหนึ่งแห้งก็จั่งหนึ่ง พอได้กินพอได้แก้ขัดแก้เขินล่ะหม้องใดบ่มี กำลังกวนบักม่วง สิเฮ็ดบักม่วงแผ่น อันนี้ใช้บักม่วงพามล้วนๆบักม่วงพามมันเป็นเนื้อสีออกขาวๆ อยู่นี่สิบหน่วยนี่ เฮ็ดอยู่นี่สิบหน่วย เบิ่งกวนแล้วมันสิเป็นสีใด มันสิหวานบ่ ลองเบิ่งเฮ็ดแต่มันบ่ผสมกับหยัง เมื่อกี้นี่สมกับ เอ่อ ผสมกับ เพชรบ้านลาด บัดนี้บ่ผสมมันเอาแต่มันล้วนๆเลย แต่เบิ่งว่ามันสิเป็นรสชาติใด กวนไปเรื่อยๆคันบ่กวนมันก็ เด่นขึ้นมา มันเดือดบุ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 ดแล้วเป็นเนื้อเต้นขึ้นมา ต้องกวนตลอดเวลามันจั่งบ่กระเด็น อ่ะสีขาวๆก็มีเด้อบาดนี้ อันนี้เป็นบักม่วงพาม สมัยโบราณเฮาว่าสิเฮ็ดให้กลมมันก็บ่กลมมันก็แหย่ไปตามทางมันค่อยสร้างมันเถาะเฮ็ดกินเองเนาะ บ่กลมก็บ่เป็นหยังดอก เฮ็ดเบิ่ง อยากรู้รสชาติมันซื่อๆดอก ผู้ลางคนเขาเจ้าเอาบักม่วงสุก แล้วก็เอาบักม่วงดิบมาปั่นใส่นำเขาเจ้าว่าให้มันเป็นหวานๆส้มๆว่าซั่น บ้านเจ้าของก็เลยเอาบักม่วงพามที่บ่ทันได้สุกคัก มันสิบ่หวานบ่ส้มบ่ซั้นเดะเอามาเฮ็ดเบิ่งว่ามันสิเป็นหวานๆส้มๆบ่มันสิกินได้บ่ บักม่วงสิบหน่วย ม่วงพามสิบหน่วยได้จักแผ่นนี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาได้สิบ ได้สิบแผ่นมันแผ่นใหญ่เนาะแผ่นใหญ่แผ่นหนา อืมนี่ได้สิบแผ่น นิดนึง มันก็แย่ไปตามทางมันคอยมอง มองอันตากบ่ บ่เกิงบ่เที่ยง อืมทดลองทดลองอีหยังก็เป็นการทดลองทั้งนั้นล่ะ ผิดเป็นครูเอาลองเบิ่ง เลยมีหลายสีบักม่วงแผ่นหลายสี สีขาวสีแดงแดงสีส้มส้มสีเหลืองเหลืองเอา ว่ากันไป